พอข้าวเริ่มจะออกรวงอ่ะ สามเที่ยวอ่ะ
สามเที่ยว
ครับ ร่อนแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ร่อนแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวัชพืช ก็น้อยลง
โหน้อยเลยครับดูโล่งตาเลยทีนี้
แล้วที่มันขึ้นมานี่ก็ไม่โตเหมือนเก่า
ไม่โตไม่สูงเลย
มันแค่แกนเลยใช่ไหม
โอ้แต่ก่อนนี่หนาดำไปหมดเลยนะพี่นะวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ จากเมื่อก่อนนี้ เราเคยต้องร่อน เขาเรียกร่อนเนาะ ร่อนกี่ครั้ง ถ้าอายุเท่านี้
พอข้าวเริ่มจะออกรวงอ่ะ สามเที่ยวอ่ะ
สามเที่ยว
ครับ ร่อนแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ร่อนแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่แล้วก็
อ๋อถ้า ถ้าอายุเท่านี้ในช่วงนี้คงสองรอบไปแล้วเนาะ
ครับ
แต่อันนี้ยังไม่ได้ร่อนสักรอบหนึ่ง
ยังไม่ได้ตัดเลย
หลังจากที่เราใช้น้ำหมักเทเดอร์
ใช่
แล้วก็ใช้เลดละวา
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้กิ่งทองฉีด
ใช่ครับ
เป็นอาหารทางใบ เราก็จะใช้อ่าสองสามตัวเนี้ย มาช่วยเพื่อให้ลดปัญหาวัชพืชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่ต้นทุนเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้ว เราลดไปเยอะไหม
ก็ลดพวกฮอร์โมนที่ไม่ไม่ได้ซื้อมาฉีดเลยนะฮอร์โมนนี่
อ๋อ
แต่ ตอนฉีดเนี่ยบวกยาหนอนไป อย่างละฝาอย่างละร้อยซีซี
อ๋อ บวกนิดหน่อยเพื่อป้องกัน
ถัง ครับ ป้องกัน
อ๋อ แบบ แปลงนาข้างๆเริ่มลง เราก็กลัวก็เลยต้องผสมใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ ก็เห็นเขาเป็นกันเยอะ
อ๋อ แต่เราไม่เป็น
ก็ไม่ค่อยไม่เห็นเป็นอ่ะ
โอ้ก็ดี อันนี้เป็นอ่าอีกทางหนึ่ง ที่ว่า ตัดปัญหาในเรื่อง กระทบของเพลี้ยหนอนแมลง ไม่ค่อยมี หรือไม่มีเลย
มันก็มีแต่ว่ามันน้อยส่วนน้อย
มีมีเป็นบางส่วน
น้อย
ส่วนน้อย
น้อย แต่ก็ไม่เสียหายใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวัชพืช ก็น้อยลง
โหน้อยเลยครับดูโล่งตาเลยทีนี้
แล้วที่มันขึ้นมานี่ก็ไม่โตเหมือนเก่า
ไม่โตไม่สูงเลย
มันแค่แกนเลยใช่ไหม
โอ้แต่ก่อนนี่หนาดำไปหมดเลยนะพี่นะนี่มาใช้นู้นโอ้โหดำเกือบถึงขนาดกลางอ่ะ
โอ้โห